อ่ะเดี๋ยวเรา test เสียงให้ฟังกันเลยนะฮะ นี่โอ้โห โบหอนหอนเลยทุกคนเนี่ย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นเจ้า Ford หกหกหนึ่งศูนย์ คันนี้นะครับผมนะฮะนี่คันนี้ก็ modify มานะครับผมนะฮะโดยน้าป๊อป สามดี modify มาครับคันนี้เนี่ยผมนะฮะมากับผานเจ็ดนะครับผมแล้วก็ตัวรถนี่โทนสีม่วงเช่นเคยนะฮะโอ้โหเป็นโทนที่แบบว่าตัดกับสีดำมากเลยทุกคนนะฮะก็มีน้องๆเรียกร้องมานะฮะอยากให้เล่นมีของฟาร์มสิบเก้าไหมฮะเนื่องจากคลิปที่แล้วผมลงของ Farming ยี่สิบสอง นะครับผมนะฮะก็ของสิบเก้าก็มีนะฮะเป็นฟอร์ดอันนี้นะฮะการตกแต่งก็ด้านหน้าเป็นหน้ากากนะครับผมนี่ฟูจินะฮะหน้ากากทรานส์ฟอร์เมอร์นะฮะแต่ว่าป้ายนี่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับผมนี่ครับ ก็ภารกิจวันนี้เราก็จะมานะครับเกลี่ยดินในอ่าวัดนะฮะที่ทีมงานได้เทไว้เมื่อคลิปก่อนนู่นนะครับผมนะฮะ <laughs> นี่ฮะเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับไฮไลท์เด็ดของคันนี้ก็คือเสียงโบนะฮะผมได้ทำการ modify นะครับผมนะฮะตกแต่งเสียงโบนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปฟังกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆก่อนนะฮะนี่ เข้ากันได้ดีครับนี่ สวยงามมากครับผมคันนี้ใครที่สนใจนะฮะติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ
Okay.
รับ modify นะครับผมตกแต่งนะฮะอยากได้แบบไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะฮะนี่นะนี่ครับก็จะประมาณนี้ทุกคนนะครับผมนะฮะส่วนท่อนี่ก็เป็นท่อดำปกตินะฮะไม่ได้ตกแต่งนะครับ ส่วนกรองนี่ก็เป็นการเดินกรองแบบสองชั้นนะครับผมนะฮะมีแห้งกับกรองธรรมดานะครับผมนี่เลยนะฮะนี่สวยงามครับผม ยางมิชลินครับนี่กระทะสีดำครับผมตัดทำให้มันตัดกับอ่ารถสีม่วงครับผมสวยงามมากครับผมคันนี้นี่โอ้อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะครับผมนี่เราก็ได้ทำการครับ โอ้ยเสียงโบออกเลยทุกคนเนี่ยผม เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราเทสเสียงให้ฟังกันเลยนะฮะ นี่โอ้โห โบหอนหอนเลยทุกคนเนี่ย สุดจัดครับคันนี้ครับผมโอ้ย หวานเจี๊ยบเลยนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวรับงานอ่า โกยดินนะครับให้มันกองกันนะครับผม โอเคไปกันเลยฮะ โอ้ย สังเกตว่าตอนดันแล้วรอบไม่ถึงนะฮะ เสียงโบไม่ออก <laughs> แรงดีครับแรงดีครับ อืม <laughs> ไม่ไหวฮะ ต้องค่อยๆครับผมโอ้โห นี่ ทรงสวยมากเลยนะครับผมถ้าเป็นตัว ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ด้านหลังนี่เป็นผานเจ็ดนะครับผม ก็ทำสีม่วงเหมือนกันนะฮะให้มันเข้ากันกับตัวรถเลยครับผม อืม แหมเสียดายครับตอนดันแล้ว โบไม่ดังครับ ดังตอนที่ เล่นปกติฮะ รอบต้องถึงด้วยครับผม ถึงจะดังฮะ อืมกองเข้าไป นี่ หวานเจี๊ยบฮะ <laughs> อืม เป็นไงทุกคน เอ้ยเอ้ยโอ้โห สุดยอดครับผม แหม เรื่องพละกำลังยกให้เจ้าฟอร์ดคันนี้เลยฮะ หกหกหนึ่งศูนย์ครับผม แรงจัดแรงจัด โอ้ นี่ต้องโยกครับผมโยกฮะ อือหือ เคลื่อนสองเพลานี่ก็จะได้เปรียบนะฮะล้อหน้าก็จะตะคุยด้วยทุกคนนะ ไม่เหมือนสองเพลาปกติ นี่สามารถดันได้ครับผมดันได้ฮะเอ้ย แรงจัดแรงจัดฮะ อืม โยกครับผมต้องโยกช่วยนะ ขึ้นกับ สุดยอดครับผมแรงดีมากเลยคันนี้ เออเฮ้ย อืม เอ้ย โยกช่วยฮะได้แน่นอนครับผม แรงจะฟอร์ดนี่เยอะมากครับผมเอ้ย อืม ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ถอยนิดนึง <laughs> ไม่น่าไหวนะ แม่มันใส่หน้ากากนี่แล้วก็มันดูเข้ากันเลยทุกคนเนี่ยคันไหนที่ไม่ใส่ดูแปลกไปเลยนะฮะ หน้ากากข้างหน้าเนี่ย <laughs> มองจนชินแล้วนะครับผมว่ารถไถฟอร์ดต้องมีหน้ากาก ด้านหน้าครับผมเหมือนดูไม่เข้าอ่ะ เออ มันเป็น แบบที่มันติดตาไปแล้วทุกคนนะ อ่า แหมลูกแบตก็ใหญ่มากทุกคนดูนะลูกแบตผมว่ามันใหญ่เกิน <laughs> ผมแก้เป็นสองลูกครับผมโอ้โหใส่มาลูกเดียวแบบเบลอเลยฮะ กี่โวลต์เนี่ย สองร้อยยี่สิบโวลต์เท่าไฟบ้านหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็ว่ากันไปตามนั้นนะทุกคนนะ ตัวนี้ก็มีแตรลมด้วย ช่วงหลังโบไม่ค่อยดังฮะสายโบจะขาดนะเพื่อน อืม นี่สวยงามครับผม เสียงใกล้เคียงฮะใกล้เคียงก็จริงครับ แต่ว่าโบมัน ไม่หอนตอนที่ดันนะฮะ น่าเสียดายครับผม นี่โชว์สักหน่อยเงียบเกินนะ นี่ ยกล้อเลยฮะ แรงจัดครับผม โอเคครับผมก็เริ่มเป็นกองเลยนะฮะ นี่ ก็เดี๋ยวให้ทีมงานทำทำงานไปเรื่อยนะครับผมนะฮะส่วนคลิปนี้ก็ จะขอจบประมาณนี้นะครับผมนะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ เป็นกำลังใจให้นะป๊อป สาม ดี นะฮะส่วนใครอยากชมแบบไหนนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมนะฮะ ว่างจะจัดให้ครับวันนี้ก็มาได้หลายแนวนะ เริ่มจะเล่นหลายหลากครับผมนะฮะไม่แค่รถเกี่ยวเดียวนะฮะก็มีรถไถบ้างครับผมนะช่วงนี้โอเคครับผมเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม